ในการแข่งขันเทคบอลโลก สองพันยี่สิบห้า ที่หลายคนต่างจับตามองอยู่ตลอดทั้งสัปดาห์ คงไม่มีใครคาดคิดมาก่อนนะว่าทีมเทคบอลไทยจะสร้างปรากฏการณ์พลิกล็อกสะเทือนวงการแบบที่แฟนกีฬาทั่วโลกต้องอ้าปากค้าง เพราะตลอดหลายปีที่ผ่านมาไทยถือเป็นทีมที่มีพัฒนาการดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง แต่ยังไม่เคยถูกวางให้เป็นตัวเต็งในระดับโลก เนื่องจากยังขาดประสบการณ์ในเวทีใหญ่และต้องเจอกับชาติระดับท็อป สิบ ตลอดเส้นทางการแข่งขันแต่ทันทีที่เสียงนกหวีดดังขึ้นในรอบสำคัญ ทุกอย่างกลับถูกเขียนใหม่เหมือนเป็นตำนานที่เพิ่งเริ่มต้น เมื่อทีมไทยโชว์ฟอร์มเหนือคาดโค่นหนึ่งในทีมอันดับท็อป หก ของโลกลงได้แบบสุดมันจนแฟนต่างชาติถึงกับร่วมยืนขึ้นปรบมือ พร้อมยกย่องถึงความพยายามความแม่นยำและความใจสู้ที่เห็นได้ชัดในทุกจังหวะของผู้เล่นไทย โดยเฉพาะอาร์ทท่าเรือที่ถือเป็นไฮไลท์ของทัวร์นาเมนต์นี้อย่างแท้จริง ตลอดการแข่งขันที่เข้มข้นตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่ม ผลงานของไทยยังไม่ได้โดดเด่นจนเป็นที่ฮือฮามากนัก หลายคนยังมองว่าคงไปได้เพียงรอบก่อนรองหรืออย่างดีคือรอบรองชนะเลิศ แต่สิ่งที่เปลี่ยนเกมทั้งหมดอย่างสิ้นเชิง คือจังหวะที่นักกีฬาไทยเริ่มปรับความกล้าบวกกับแท็กติกที่เฉียบคมมากขึ้นแม่นทั้งทักษะเฉียบทั้งจังหวะเข้าทำโดยเฉพาะบอลโค้งบอลหวดข้ามหัวและการอ่านเกมที่เกินความคาดหวังของโค้ชฝั่งตรงข้าม ทำให้คู่แข่งที่เคยมั่นใจกลายเป็นฝ่ายที่ต้องตั้งหลักใหม่แบบไม่ทันตั้งตัว ซึ่งทั้งหมดนี้ส่งผลให้กระแสในโลกออนไลน์ต่างประเทศเริ่มพูดถึงทีมไทยอย่างต่อเนื่อง หลายคนถึงกับออกปากชมว่าฟอร์มแบบนี้ไม่ธรรมดา และอาจเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ในวงการเทคบอลเอเชียเลยก็ว่าได้ ไฮไลท์ที่ทำให้แฟนกีฬาทั้งชาวไทยและต่างชาติพูดถึงแบบไม่หยุด คือแมตช์ที่ไทยต้องเจอกับทีมระดับท็อป หก ของโลกซึ่งถูกยกให้เป็นหนึ่งในทีมที่แข็งแกร่งที่สุด ด้วยสไตล์การเล่นที่แม่นยำและเฉียบคม ทว่าไทยกลับใจสู้ตลอดทุกคะแนนมีจังหวะโต้กลับที่เด็ดขาดจนฝั่งตรงข้ามถึงกับต้องขอเวลานอกเพื่อปรับเกมหลายครั้ง ความเร็วและลูกหวดของนักไทยสร้างความลำบากให้คู่แข่งอย่างเห็นได้ชัดโดยเฉพาะจังหวะที่อาร์ทท่าเรือหวดลูกข้ามโต๊ะไปลงเส้นพอดีชนิดที่ผู้บรรยายต่างชาติถึงกับอุทานออกมาทันทีว่า Unbelievable shot from Thailand จังหวะเช่นนั้นกลายเป็นไวรัลในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมง ทำให้ชื่อของอาร์ตถูกพูดถึงไปทั่วโซเชียลโลก ในเกมการเล่นของอาร์ทท่าเรือนั้นสิ่งที่โดดเด่นที่สุดไม่ใช่แค่ความแข็งแรงหรือความแม่นยำแต่เป็นการอ่านเกมที่ละเอียดเหมือนรู้ใจคู่แข่งทุกฝีก้าว เขามักรอจังหวะก่อนหวดอย่างชาญฉลาด ไม่ได้เร่งทำคะแนนเร็วแต่ใช้ความนิ่งและเลือกเวลาที่เหมาะสมที่สุดในการพลิกเกม จังหวะการใช้เท้าแตะบอลเปลี่ยนทิศทางถือว่าเป็นลายเซ็นเฉพาะตัวที่คู่แข่งจับทางแทบไม่ทัน ยิ่งในแมตช์สำคัญนี้เขาแสดงให้เห็นถึงการควบคุมอารมณ์ที่ดีเยี่ยม แม้จะมีช่วงหนึ่งที่คู่แข่งพยายามเร่งกดดันแอร์และเล่นเกมเร็วแต่เขาก็ยังคงรักษาสมาธิไว้ได้อย่างยอดเยี่ยม เมื่อเสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้น และคะแนนชี้ขาดว่าทีมไทยเป็นฝ่ายคว้าชัยชนะเหนือทีมอันดับท็อป หก ของโลกได้สำเร็จบรรยากาศในสนามระเบิดออกมาด้วยความดีใจอย่างล้นหลาม แฟนไทยที่ตามเชียร์ถึงขอบสนามถึงกับร้องไห้ด้วยความภูมิใจ หลายคนไม่คาดคิดว่าโมเมนต์ประวัติศาสตร์จะเกิดขึ้นเร็วขนาดนี้ ขณะที่แฟนกีฬาชาวยุโรปจำนวนมากเดินเข้ามาจับมือและขอถ่ายภาพกับนักกีฬาไทย บนโลกออนไลน์มีชาวต่างชาติหลายคนคอมเมนต์ยกย่องว่า Thailand is rising fast หรือ This guy Art is insane โดยเฉพาะการออกเสียงชื่อ อาร์ทท่าเรือ ที่กลายเป็นโมเมนต์จิ้นใจแฟนกีฬาไทยเพราะได้ยินต่างชาติเรียกชื่อแบบหนักแน่นราวกับรู้จักเขามานาน แต่สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้พิเศษยิ่งกว่า คือชัยชนะนี้ไม่เพียงแค่ทำให้ทีมไทยผ่านเข้ารอบต่อไปเท่านั้น แต่ยังเป็นจุดเปลี่ยนที่นำมาซึ่งเหรียญแรกของไทยในเทคบอลโลก สองพันยี่สิบห้า และเป็นเหรียญที่แฟนเทคบอลไทยรอมานานหลายปี ซึ่งต้องยอมรับว่าเส้นทางการสร้างทีมเทคบอลในประเทศไทยไม่ใช่เรื่องง่าย กว่าจะมาถึงวันนี้ต้องผ่านทั้งอุปสรรคเรื่องสนามฝึกซ้อม อุปกรณ์มาตรฐานการสร้างระบบโค้ชและการสนับสนุนที่ยังไม่มากเท่าในยุโรป แต่ความมุ่งมั่นของนักกีฬาและทีมงานทุกคนทำให้ภาพที่เห็นในวันนี้เป็นผลลัพธ์ของความทุ่มเทอย่างแท้จริง หลังการคว้าเหรียญแรกสำเร็จเสียงชื่นชมจากต่างชาติยิ่งทวีคูณ หลายเพจเทคบอลในยุโรปถึงกับโพสต์ว่า Thailand is no longer an underdog แปลได้ว่าไทยไม่ใช่ม้านอกสายตาอีกต่อไป ข้อความนี้ถูกแชร์นับหมื่นครั้งและกลายเป็นแรงบันดาลใจให้เยาวชนไทยที่เริ่มหันมาสนใจเทคบอลมากขึ้นเรื่อยๆ หลายโรงเรียนเริ่มสร้างโต๊ะเทคบอลเป็นกีฬาเสริม และหลายจังหวัดเริ่มมีการตั้งชมรมพร้อมจัดกิจกรรมแข่งขันย่อย ส่งสัญญาณว่ากีฬานี้กำลังเติบโตในไทยอย่างชัดเจน ในด้านของอาร์ทท่าเรือเขาถือเป็นผู้เล่นที่ถูกสื่อไทยและต่างประเทศจับตามองมากที่สุดในเวลานี้ เพราะไม่ใช่เพียงความสามารถที่โดดเด่น แต่ยังเป็นบุคลิกที่ถ่อมตัวมุ่งมั่นและไม่เคยยกเครดิตเพียงให้ตนเอง เขามักให้สัมภาษณ์ว่าทุกแต้มเกิดจากทีมไม่ใช่ผมคนเดียว ทำให้เขากลายเป็นขวัญใจแฟนกีฬาอย่างรวดเร็ว แม้เขาเพิ่งลงแข่งเทคบอลโลกครั้งแรก แต่กลับสร้างผลงานเทียบเท่าผู้เล่นระดับแชมป์เก่าหลายสมัย และยังจุดกระแสให้คนไทยเริ่มหันมาสนใจและเรียนรู้กีฬานี้มากขึ้น สิ่งที่เห็นจากการแข่งขันครั้งนี้คือศักยภาพของทีมไทยไม่ได้เป็นรองชาติใดอีกต่อไป และเป็นสัญญาณชัดเจนว่าถ้าหากได้รับการ